สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ชมคือเก่าครับผมพ้อกับบ่าวยนอีกคือเก่าพี่น้องพาพี่พาน้องมาแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ได้หมึกสายมาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆโลดครับนี่ ตำน้ำจิ้มครับเป็นหมึกสายแช่น้ำปลานะครับผมราดพริก ราดเลยครับนี่บ่าวยนราดมาแล้วเรียบร้อย เอาก่อนสิไปแซ่บกันพี่น้องมีของดีมาฝากพี่น้องเด้อบัดนี้ สำหรับสายแมลงนะครับผมสายแมงทอดเด้อครับพี่น้อง นะครับ แมงทอดนะครับ เรียบร้อย นะครับผม ตัวนี้สิเป็นดักแด้เด้อพี่น้อง ดักแด้ทอดพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดทอดแล้วก็มีทั้งเบิด3อย่างพี่น้อง อันนี้สิเป็นแมงสะดิ้งเด้อพี่น้อง แมงสะดิ้ง3อย่างนี้ ครับ เป็นสินค้าของมะแรงรวยนะครับผม ยี่ห้อมะแรงรวยนะครับกินแล้วรวยพี่น้องมีติดบ้านติดซองนะครับผม บ่ต้องออกไปตลาดยากบ่ต้องออกไปซื้อยากพี่น้อง แกะเพียงแค่แกะซองพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆนะครับจ้ำครับผม บางคนซื้อไปฝากพ่อฝากแม่พี่น้องติดรถติดลามีติดเรือนติดซานติดบ่ว่าสิเป็นหอพักคอนโดพี่น้อง มีติดไว้นะครับสบายใจนะครับผมนี่ โอเคนะครับ ห่อเท่าไหร่ว่าติครับพี่น้อง ราคาเดียวกันครับขายราคาเดียวกันเลย30 บาทครับพี่น้อง30 บาทนะครับราคาที่ ถูกที่สุดครับหายากนะครับราคาแบบนี้30 บาท3ห่อนะครับเก็บเงินปลายทางพี่น้อง ค่าส่ง50 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางพี่น้องบ่ต้องโอนบ่ต้องหยังให้ยากนะครับถ้าจ่ายหน้าบ้านทันทีความแซ่บส่งถึงหน้าบ้านทันทีครับผม ครับกับยี่ห้อมะแรงรวยนะครับผมอันนี้ส่งออกนอก เรียบร้อยครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องมาแซ่บกันเลยครับผมเนาะเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอาสำหรับผู้ใดอยากได้ แมลงรวยนะครับผมบ่ว่าสิเป็นดักแด้ทอดจิ้งหรีดทอด นะครับแล้วก็แมงสะดิ้งพี่น้องสามารถทักนะครับทางเพจบ่าวยนคนหนองบัวได้นะครับผมหรือว่าสิเป็น TikTok นะครับผมได้เลยนะครับ เอา มื้อนี้ก็ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมสิลุยแล้วครับนี่ หมึกสายตัวใหญ่ เอา มาลุยกันเลยพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง หมึกสายตัวใหญ่ๆครับ นี่พี่น้อง มีน้ำจิ้มมาพร้อมครับ แซ่บสุดๆครับพี่น้อง เห็นเป็นแต่แซ่บ ได้ซื้อมาพี่น้อง แซ่บอีกแล้วครับเนี่ย หมึกสายตัวใหญ่ครับ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง โอ้เหนียวดีครับพี่น้อง แต่ว่าหยำกรึบๆครับนี่ เดี๋ยวสดน้ำ ขอทายพี่น้องครับครับ ครับพี่น้องผักก็มีหลายแล้วครับมีกะหล่ำมีคะน้า โหระพาพี่น้องมีบักแตงนำ ถั่วมีพี่น้อง เข้าท่าครับพี่น้อง เนาะ เอา ไปคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บแล้วครับเนี่ย ว้าว ว้าวมีน้ำสดพร้อมพี่น้อง เนาะ ใหญ่เลยครับ บ่กล้าดึงแฮงพี่น้องย้านมัน กระเด็นเข้าตาเนาะ ลองจักหน่อยครับ มื้อนี้บ่มีข้าวพี่น้อง กินเล่นเลยครับเนี่ย กลาครับ โอ้น้ำจิ้มนี่ที่เด็ดเลยพี่น้องแซ่บ จี๊ดจ๊าดขนาดครับ สามตัวพี่น้องได้มาสามตัว สามตัวนี่อิ่ม อยากมันฟ่วงกับตาพี่น้อง ใส่กับคะน้าก่อนพี่น้อง โอ้เพียง ยาวๆเลยครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง แซ่บอีกแล้วครับ เอาครับ มื้อนี้ก็สิของแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่นะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวยนนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ